สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลกันต่อนะครับครั้งที่แล้วเราคุยเรื่อง GMP ไปแล้ว วันนี้เราจะมาดูกันต่อครับกับ GxP อื่น ๆ ที่วิศวกรอาจจะต้องเจอ
ใช่ค่ะ นอกจาก GMP แล้วก็มีตัวอื่นอีกเนาะ
ครับ หลักๆก็คือ GLP GDP แล้วก็ GCP ซึ่งเราจะอ้างอิงจากบทความ GxP อื่น ๆ จากมุมมองวิศวกรตอนที่ 3 เหมือนเดิม เป้าหมายก็คือทำความเข้าใจหลักการคร่าวๆ แล้วก็ดูว่ามันเกี่ยวกับงานวิศวกรรมยังไงบ้าง เพื่อให้เห็นภาพรวมกว้างขึ้นนะครับ
ค่ะ การเข้าใจ GxP ทั้งหมดนี้สำคัญนะคะ จะช่วยให้เราทำงานกับฝ่ายอื่น ๆ ได้ง่ายขึ้นเยอะเลย แล้วก็จะเห็นว่าจริง ๆ แล้ววิศวกรรมเนี่ยมันแทรกอยู่ในทุกส่วนเลยนะ ตั้งแต่แลบวิจัยไปจนถึงส่งยาให้ผู้ป่วยเลยค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นเราเริ่มที่ตัวแรกกันเลย GLP หรือ Good Laboratory Practices หลักปฏิบัติที่ดีในห้องปฏิบัติการตัวนี้มันเน้นเรื่องอะไรเป็นหลักครับ
GLP นี่จะเน้นไปที่การศึกษาความปลอดภัยที่ไม่ใช่การทดลองในคนนะคะ คือพวก non clinical safety studies นะคะ หัวใจสำคัญเลยคือทำยังไงให้ข้อมูลจากการทดสอบพวกเนี้ยมันน่าเชื่อถือ มี data integrity มี reliability พูดง่ายๆ คือต้องมั่นใจว่าผลทดลองจาก lab เนี่ยเชื่อถือได้จริง ๆ ตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการเลยค่ะ ตั้งแต่วางแผนทำรายงานผล
อ๋อ ครับครับ คือเน้นความน่าเชื่อถือของข้อมูลตั้งต้นเลย แล้ววิศวกรล่ะครับ เข้าไปเกี่ยวข้องตรงไหน ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องของคนในแลบซะมากกว่า
เกี่ยวค่ะ เกี่ยวมากกว่าที่คิดนะคะ คือถึงแม้ว่าห้อง lab QC ส่วนใหญ่จะยึด GMP เป็นหลัก แต่หลาย ๆ หลักการของ GLP เนี่ยเขาก็เอามาปรับใช้เยอะเลยค่ะ เช่น การจัดการเครื่องมือ การดูแลข้อมูล อะไรอย่างนี้ ส่วนห้อง lab R&D ที่เขาศึกษาความปลอดภัยยาตัวใหม่ ๆ อันนี้อาจจะต้องใช้ GLP แบบเข้มข้นเลย วิศวกรก็เลยมีบทบาทสำคัญตั้งแต่การออกแบบ สร้างแล้วก็บำรุงรักษาสิ่งอำนวยความสะดวก ระบบสนับสนุนต่างๆ ในแลบ เพื่อให้แน่ใจว่าสภาพแวดล้อมมันนิ่งพอ ที่จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องเชื่อถือได้ค่ะ
หมายความว่างานวิศวกรรมอย่างการดูแลพวกระบบสาธารณูปโภคไฟฟ้า HVAC น้ำก๊าซหรือการทำ qualification เครื่องมือวิเคราะห์อย่าง HPLC GC พวกเนี้ยมันไม่ใช่แค่ทำให้เครื่องมันใช้งานได้เฉยๆ แต่เป็นการรับประกันว่าสภาวะต่างๆ มันคงที่พอที่จะให้ผลตามหลัก GLP ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ การสอบเทียบ การบำรุงรักษาเครื่องมือวิเคราะห์สำคัญมาก รวมถึงระบบสนับสนุนต่างๆ ที่ว่ามาไฟต้องนิ่ง HVAC ต้องคุมได้ น้ำก๊าซต้องมีคุณภาพคงที่ แล้วก็การออกแบบพื้นที่ด้วยนะคะ ต้องเพียงพอแยกส่วนชัดเจน ป้องกันปนเปื้อน ระบบระบายอากาศอย่าง fume hoods ก็สำคัญ ทั้งหมดนี้วิศวกรมีส่วนช่วยให้แลบทำงานได้ตามมาตรฐาน GLP ค่ะ
เข้าใจชัดเจนเลยครับ พอข้อมูลจากแลบน่าเชื่อถือด้วย GLP แล้ว ขั้นต่อไปคือการเอาผลิตภัณฑ์ออกไปข้างนอก ซึ่งคุณภาพก็ต้องยังดีอยู่ ตรงนี้น่าจะมาถึงเรื่อง GDP หรือ Good Distribution Practices
ใช่ค่ะ GDP
การรักษาคุณภาพระหว่างทางนี้ผมว่าน่าจะท้าทายวิศวกรพอสมควรเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ GDP คือระบบคุณภาพสำหรับคลังสินค้าแล้วก็การกระจายยาเลย จุดประสงค์หลักก็คือ รักษาคุณภาพยาตลอดทาง ป้องกันยาปลอม ยาเสีย ยาเสียหาย ตรงนี้ล่ะค่ะ บทบาทวิศวกรนี่ชัดเจนมากสำคัญมาก ๆ ด้วย
ครับ โดยเฉพาะเรื่องอะไรครับที่วิศวกรต้องเข้าไปดูเยอะ
หัวใจหลักเลยค่ะ คือการควบคุมอุณหภูมิและความชื้น
ๆ อุณหภูมิความชื้น ขยายความหน่อยได้ไหมครับ วิศวกรทำอะไรบ้างตรงนี้
ก็ถ้าเป็นในคลังสินค้านะคะ วิศวกรก็ต้องออกแบบ ติดตั้ง ดูแลระบบ HVAC ให้ได้ตามเกณฑ์ที่กำหนด เช่น คลังอุณหภูมิห้อง หรือคลังเย็น 2-8 องศาเซลเซียส แล้วที่สำคัญมากนะคะ คือต้องทำ temperature mapping study ด้วย
Mapping Study
ใช่ค่ะ คือการศึกษาเพื่อพิสูจน์ว่าอุณหภูมิทั่วทั้งพื้นที่คลังเนี่ย มันเสมอเสมอจริง ไม่ใช่แค่จุดที่เราติดเซ็นเซอร์ไว้อะค่ะ แล้วก็ต้องมีระบบตรวจติดตาม มี alarm แจ้งเตือนด้วย
อ๋อ ครับครับ
ส่วนตอนขนส่งก็ต้องดูแลเรื่องรถควบคุมอุณหภูมิ การเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมเช่น กล่องโฟม cool pack หรือพวก insulated shippers แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือ Data Logger ค่ะ ตัวบันทึกอุณหภูมิเหมือนกล่องดำเลย เป็นหลักฐานว่ายาอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมตลอดทางจริง
อือหือ ฟังดูแล้วมันคือการสร้าง และที่สำคัญคือต้องพิสูจน์สภาวะควบคุมตลอดทางเลยนะครับเนี่ย ไม่ใช่แค่บอกว่าควบคุมเฉยๆ เซ็นเซอร์ระบบทำความเย็นต่างๆ ก็คงต้องสอบเทียบเข้มงวดเหมือนกัน
แน่นอนค่ะ การสอบเทียบ การบำรุงรักษาอุปกรณ์พวกเนี้ยคือกุญแจสำคัญของ GDP เลยค่ะ
ครับผม จาก Lab GLP มาขนส่ง GDP ตัวสุดท้ายครับ GCP หรือ Good Clinical Practices อันนี้เกี่ยวกับการทดลองในมนุษย์ ดูเหมือนจะห่างจากงานวิศวกรรมไปอีกหน่อยไหมครับ
GCP เป็นมาตรฐานสากลนะคะ ว่าด้วยจริยธรรมและคุณภาพทางวิทยาศาสตร์สำหรับการทดลองทางคลินิกในมนุษย์ โดยเฉพาะเป้าหมายหลักๆ ก็คือ คุ้มครองอาสาสมัครที่เข้าร่วมวิจัย แล้วก็รับรองว่าข้อมูลที่ได้จากการวิจัยเนี่ยมันน่าเชื่อถือ ความเชื่อมโยงกับวิศวกรอาจจะทางอ้อมกว่า GLP หรือ GDP หน่อย แต่ก็มีจุดที่เกี่ยวกันอยู่ค่ะ
ทางอ้อมนี่ เช่นเรื่องไหนบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ได้ค่ะ อย่างแรกเลยคือการจัดการยาศึกษาทดลองหรือ investigational products ที่เรียกสั้นๆว่า IPs ถ้าโรงงานเราผลิตยาพวกนี้ กระบวนการผลิตก็ต้องเป็นไปตาม GMP ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วการจัดเก็บการขนส่งยา IPs เนี่ยก็ต้องควบคุมเข้มงวดมาก ซึ่งอาจจะต้องเอาหลักการ GDP มาใช้ด้วย วิศวกรก็อาจจะต้องออกแบบพื้นที่หรือระบบพิเศษสำหรับผลิตหรือบรรจุยา IP ซึ่งมันอาจจะมีลักษณะเฉพาะ เช่น ผลิตจำนวนน้อย หรืออาจจะต้องมีการทำ blinding คือปิดบังข้อมูลยาไม่ให้รู้ว่าเป็นยาจริงหรือยาหลอก
อ๋อ ครับครับ
นอกจากนี้ ถ้าการวิจัยนั้นมีการใช้อุปกรณ์การแพทย์ร่วมด้วย วิศวกรที่ออกแบบหรือผลิตอุปกรณ์นั้น ก็ต้องมั่นใจเรื่องความปลอดภัย ประสิทธิภาพ ตามมาตรฐานที่กำหนด สุดท้ายก็คือเรื่อง data integrity ค่ะ ความสมบูรณ์ของข้อมูล อันนี้สำคัญมาก ๆ ใน GCP เหมือนกัน ถ้าวิศวกรเข้าไปมีส่วนในการออกแบบระบบคอมพิวเตอร์ที่ใช้เก็บข้อมูลการวิจัยทางคลินิก ก็ต้องคำนึงถึงหลักการนี้ เพื่อให้ข้อมูลมันเชื่อถือได้ ไม่ถูกแก้ไขง่าย ๆ ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ สรุปก็คือ ถึงแม้ GMP จะเป็นเหมือนแกนหลักที่วิศวกรในโรงงานยาคุ้นเคยที่สุด แต่การเข้าใจ GLP GDP GCP ด้วยเนี่ย มันช่วยให้เราเห็นภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับว่า ทุกขั้นตอนตั้งแต่วิจัย พัฒนา ผลิต ไปจนถึงกระจายยา ล้วนมีระบบคุณภาพควบคุมอยู่ และงานวิศวกรรมก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ระบบพวกนั้น มันทำงานได้จริง มีประสิทธิภาพ
ใช่เลยค่ะ
เพื่อเป้าหมายสุดท้ายก็คือ ยาที่มีคุณภาพปลอดภัยถึงมือผู้ป่วย
ถูกต้องค่ะ การเข้าใจความเชื่อมโยงของ GxP ทั้งหมด ช่วยให้วิศวกรทำงานร่วมกับฝ่ายอื่นได้ดีขึ้นจริง ๆ ค่ะ แล้วก็เห็นคุณค่าของงานตัวเองในภาพรวมด้วย
ครับ ก่อนที่เราจะจบการคุยกันวันนี้ มีประเด็นอะไรทิ้งท้ายให้เราได้ไปคิดต่อกันไหมครับ
มีเรื่องน่าคิดนะคะ คือในอนาคตเนี่ย ห่วงโซ่อุปทานยามันคงซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ หรืออาจจะมียาใหม่ๆ ที่จำเพาะต่อบุคคลมากขึ้นอย่างพวก personalized medicine เซลล์บำบัด ยีนบำบัดอะไรอย่างนี้ ก็น่าคิดนะคะว่าข้อกำหนดทางวิศวกรรมสำหรับ GDP หรือแม้แต่ GCP ที่ต้องจัดการผลิตภัณฑ์ที่ซับซ้อนหรืออ่อนไหวมากๆ พวกนี้ มันจะต้องปรับเปลี่ยนหรือต้องพัฒนาไปทางไหนบ้าง เพื่อให้เรายังคงรับประกันคุณภาพและความปลอดภัยสูงสุดให้กับผู้ป่วยได้ อันนี้เป็นโจทย์ที่ท้าทายแล้วก็น่าติดตามมากค่ะสำหรับวงการวิศวกรรมยาในอนาคต
ครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลวันนี้
ยินดีค่ะ